สวัสดีครับวันนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อเอ็มอายุเท่าไหร่แล้วครับจะมากันคิ้วเนาะครับเนาะ อยู่บ้านไหนครับ อยู่บ้านดงใหญ่นะครับ แล้วก็มีคนนำมาชื่ออะไรครับ
มุ้งวิง
วุ้งวิงชื่อวุ้งวิงเอาหันขอดูหน้าหน่อย ครับนี่คือช่างอ้อนครับร้านตัดผมช่างอ้อนมาเติ้ลมาจับกล้องกันคิ้ว ครับนี่คือช่างอ้อนครับเออจับอย่างนี้แหละเออ จะกันกันคิ้วให้เขาเอาเป็นสองเส้นหรือเส้นเดียวครับมาถ่ายดูหน้าเขาด้วยเออ
เอา เอาอีกแล้วอาจารย์
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวหาผ้าคลุมก่อน
โอ้ ทำบาปฉันโพด
ไม่ทำแล้วครับเพราะว่าก็บอกชื่อไปแล้วอยู่บ้านดงใหญ่อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ปีนี้สิบสี่
สิบสี่ปีอยู่มสามเนาะ
มหนึ่ง
อยู่มหนึ่งมหนึ่งทำไมตัวโตจังเลยล่ะครับ
กินนมยีราฟมา
โอ้กินนมยีราฟมาเอาเอาเข้าใจครับโอ้กินนมยีราฟมา โทษนะ
โอ้ยหลัดคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะครับ เดี๋ยวช่างอ้อนจะกันคิ้วให้ดูนิดนึง มันต้องเอียงนิดนึงเอียงขนาด
อาจารย์ไม่ไม่ตานนกเอี้ยงตื่นปืนให้เหรอครับ
ไม่ไม่เอาขนาดนี้แหละเออนะขนาดนี้นั่งนั่งลงเอออย่างนี้เอาเอาเอากี่เส้น
เจ็ดสิบ
ฮะ
สองเซนก็ได้
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ตาย
ฝั่งซ้าย ดูนะครับวิธีทำสองเส้นห้ามห้ามขยับคิ้วนะ เอาสองเส้นฝั่งซ้ายดูนะครับเต้นมาใกล้ๆตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ มันจะได้เห็นชัดๆเออนะ มันต้องต้องมันต้องเฉียงมาทางนี้เออ ถ้าเฉียงไปทางนี้มันจะไม่สวย หนึ่งเส้นดูนะฮะ ห้ามห้ามขยิกคิ้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามหลับตา นี่หนึ่งหนึ่งเส้นแล้วนี่เส้นที่สอง เดี๋ยวเอามีดโกนลง ดูนะครับเดี๋ยวอยู่เฉย เอาเต้นไปอยู่ทางนู้นเต้นไปอยู่ทางนู้น
เอาแล้ว โอ้ยนอ
อืมเต้นไปอยู่ทางนู้น จับภาพให้ได้เออเอาเอาตั้งตั้งเออนะ โทษนะครับเดี๋ยวนะครับห้ามหลับห้ามมานั่นคิ้วนะครับ
ห้ามหัวหลอดจะดีกว่ามั้งอาจารย์
ก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ นี่อย่างสวยเลยทีนี้เราจะแต่งให้มันโค้งเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฉยๆช่างมันต้องมีฝีมือครับ ถ้าทำไปแล้วไม่มีคนติดตามมันจะยากมาก เป็นวิธีการคิ้วง่ายๆแบบวัยรุ่นนะครับแบบวัยรุ่นง่ายๆอายุสิบสี่ปี เรียนอยู่มหนึ่ง สวยจริงหล่อจริง
เอาอีกแล้ว
ครับดูนะครับทีนี้อ่าเดี๋ยวก็อีขึ้นนะครับ
คือฉันหายฉันปั๊บแกห้าบาท
อืม อ่าถ้าคิ้วหายปรับห้าบาทเป็นยังไงครับมีความรู้สึก
โอ้มีสวย
คำว่าหล่อกับสวยต่างกันนะครับ ครับเอาตรงไหนไม่ดีบอกได้นะครับเราก็มีข้อต่อแย้งว่า เอาคุณงามความดีว่ามันเหมาะไหมถ้าไม่เหมาะจะเอากว้างกว่านี้หรือจะเอาแคบกว่านี้
เขตไม่ได้อะไรด้วย
เอาเถอะนะอันนี้ครับเป็นวิธีการคือเดี๋ยวจะทำให้มันดีให้กดข้างบนลงหรือเอาข้างล่างขึ้นนิดนึง
พอแล้ว
พอแล้วนะครับขอบคุณมากครับคนที่นำมาครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไร